ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ โทร เรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อทั้งหมดของหนังเริ่มต้นบนเทือกเขาอันแสนสูงชันในประเทศนอร์เวย์เราจะมาอยู่กับสองพ่อลูกทูบิอัสและนูราที่ตอนนี้ทั้งสองคนกำลังปีนหน้าผาขึ้นไปบนยอดเขาพอขึ้นไปถึงแล้วทูบิอัสผู้เป็นพ่อก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับยักษ์โทที่ถูกฝังในเทือกเขาเหล่านี้ให้ลูกได้ฟังเป็นของขวัญซึ่งมันเป็นตำนานที่ทูบิอัสเชื่อว่ามันมีอยู่จริงๆทว่านูราผู้เป็นลูกสาวก็ไม่คิดแบบนั้นเรื่องโทหรือยักษ์ที่พ่อพูดออกมานั่นก็แค่เรื่องเล่าในหนังสือนิทานหลอกเด็กก็แค่นั้นนิทานที่ว่าโทสิบสามตนได้ดื่มกินเหล้ากันจนเมาพอถึงตอนเช้าพวกมันก็เลยถูกแสงแดดเผาตายทูบีอัสพอเห็นว่าลูกสาวไม่ค่อยเชื่อเขาก็ได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าสาเหตุที่โทไม่สามารถขึ้นมาบนโลกใบนี้ได้เพราะมันจะตายทันทีหากมันได้โดนแสงอาทิตย์ตามนิทานที่ว่ามานั่นแหละแต่จงจำเอาไว้หนึ่งอย่างว่านิทานและนิยายเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไร้ความจริงที่แอบซุกซ่อนเอาไว้อยู่ข้างใน ยี่สิบปีต่อมาเราจะมาอยู่กันที่ชายฝั่งแห่งหนึ่งของนอร์เวย์สถานที่ที่เรานักวิจัยกำลังขุดซากสิ่งมีชีวิตโบราณและหัวหน้าของทีมค้นคว้านี้ก็คือนูราหนูน้อยคนเดียวกับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนทว่าตัวของเธอตอนนี้ก็ได้กลายเป็นศาสตราจารย์ไปเสียแล้วพูดง่ายๆก็คือตัวของเธอนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านซากดึกดำบรรพ์นั่นเองและในวันนี้ระหว่างที่นูรากำลังขุดดินหาฟอสซิลเธอนั้นก็ได้ค้นพบฟอสซิลของไดโนเสาร์เพื่อนๆในทีมพอได้เห็นก็พากันดีใจยกใหญ่เพราะพวกเขาขุดบนเกาะนี้มาตั้งหกเดือนเห็นจะได้ฉากต่อมาตัดมายังเทือกเขายากินขณะนี้ได้มีกลุ่มผู้ประท้วงออกมาชูป้ายเพื่อคัดค้านการขุดเจาะอุโมงค์ทำเป็นถนนด้วยสาเหตุที่ประชาชนไม่เห็นด้วยก็เพราะมันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเองทว่าผู้รับเหมาที่กำลังทำงานอยู่นั้นก็หาได้สนใจกลุ่มผู้ประท้วงไม่ที่นี่มีการใช้ระเบิดรวมไปถึงเครื่องจักรอีกมากมายเพื่อที่พวกเขาจะเร่งทำงานก่อสร้างให้ไวที่สุดแต่แล้วหลังจากฝุ่นควันของการระเบิดสงบลงจู่ๆทีมงานที่เข้าไปในอุโมงค์ก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเสียงมันดังคล้ายกับมีใครบางคนกำลังตะโกนร้องคำรามออกมาจากถ้ำไม่นานนักพื้นที่โดยรอบก็เกิดการสั่นไหวเราผู้คนพยายามวิ่งหนีตายสุดชีวิตทว่าผนังอุโมงค์ที่พังลงมามันก็รุนแรงเกินกว่าจะทำอะไรได้ทำให้มีคนงานมากมายมหาศาลเสียชีวิตลงทันทีฉากต่อมาตัดมายังฐานบัญชาการกองทัพนอร์เวย์หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจพบการสั่นไหวของเทือกเขายากินทางกองทัพก็ได้ส่งเครื่องบินไปเช็คทันทีเพราะดูจากแรงสั่นสะเทือนแล้วมันอาจเป็นแผ่นดินไหวก็ได้ ฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับท่านนายกของประเทศนอร์เวย์ระหว่างทางที่เธอกำลังนั่งรถไปที่ทำเนียบรัฐมนตรีกลาโหมก็ได้โทรเข้ามาแล้วเปิดภาพเหตุการณ์จากเทือกเขายากินให้เธอดูปรากฏว่าเหตุการณ์ระเบิดอุโมงค์ก่อสร้างนั้นมันรุนแรงกว่าที่เราคิดมากๆสภาพของอุโมงค์ปากถ้ำเหมือนเพิ่งโดนระเบิดลูกใหญ่ตกลงมาใส่เลยแถมพื้นที่บริเวณนั้นก็ได้มีหลุมยุบปริศนาที่ดูคล้ายกับเท้าของคนตัดกลับมาที่ฝั่งของนูราระหว่างที่เธอกับคนในทีมกำลังเลี้ยงฉลองก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์บินลงมารับเธอถึงที่พอนูราถามไปว่ามีเรื่องอะไรพวกทหารก็ตอบได้เพียงแค่ว่านี่เป็นเรื่องเร่งด่วนระดับชาติไม่กี่นาทีหลังจากขึ้นเครื่องบินนั่งรถเข้ามาในเมืองนูราก็ถูกพาตัวมายังชั้นใต้ดินลับของรัฐบาลและคนแรกที่ออกมาต้อนรับเธอนั้นก็คืออันเดียสชายคนนี้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอันเดียสพานูราเข้าไปในห้องประชุมที่ตอนนี้รัฐมนตรีต่างๆรวมถึงเหล่าทัพทุกฝ่ายกำลังประชุมกันอย่างเคร่งเครียดนูราที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างเธอก็รีบไปนั่งที่อยู่เงียบๆนั่งฟังได้สักพักนูราก็พอจะจับใจความได้ว่ามีเหตุโจมตีเกิดขึ้นที่เทือกเขายากินเนื่องจากว่ามีงานขุดอุโมงค์แถมใกล้ๆบริเวณนั้นก็มีรอยเท้าปริศนาที่ดูคล้ายกับรอยเท้าของมนุษย์อยู่ด้วยทว่าขนาดของมันก็ใหญ่โตเกินกว่าจะเป็นของคนปกตินักวิทยาศาสตร์ที่นั่งอยู่ข้างๆนูราก็บอกว่านี่อาจเป็นปรากฏการณ์หลุมยุบก็ได้ไม่มีทางที่โลกของเราจะมีสิ่งมีชีวิตใหญ่โตขนาดนั้นนูราพอได้ฟังเธอก็หัวเราะเบาๆเพราะดูจากภาพยังไงนี่ก็เป็นรอยเท้าของคนแน่ๆแถมมันไม่ได้มีแค่รอยเท้าเดียวอีกด้วยแต่ที่น่าแปลกก็คือทำไมจู่ๆรอยเท้าพวกนั้นมันดันหายไปได้เองแต่เหมือนนักวิชาการข้างๆก็จะไม่เห็นด้วยเพราะยังไงก็ยังเป็นไปไม่ได้จะบอกว่ามีไดโนเสาร์อยู่ที่นี่อย่างนั้นหรอระหว่างกำลังเถียงเถียงกันอยู่เจ้าหน้าที่ซีกี้หน่วยเทคนิคก็ได้เข้ามาในห้องเธอแจ้งว่าเราสามารถกู้ไฟล์จากคลิปกลุ่มผู้ประท้วงได้พวกเขาถ่ายภาพเหตุการณ์เอาไว้พอซีกี้เปิดวิดีโอให้ทุกคนดูปรากฏว่ามันก็ได้มีร่างของคนอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วยทุกคนในห้องพอได้เห็นภาพตรงหน้าถึงกับพูดอะไรไม่ออกกันเลยทีเดียว ฉากต่อมาตัดไปยังหุบเขาเลอชาเราจะมาอยู่กับสองตายายที่กำลังนั่งกินข้าวอย่างมีความสุขแต่แล้วทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงจนทั้งสองคนต้องเข้าไปหลบอยู่ในห้องใต้ดินหลังจากแรงสั่นสะเทือนหยุดลงสองตายายก็ได้เห็นสภาพบ้านของตัวเองที่พังพินาศราวกับว่าเพิ่งมีใครบางคนเดินเตะบ้านของพวกเขาจนปลิว กลับมาที่ด้านของนูราหลังจากทุกคนได้เห็นภาพสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์จากในคลิปไปแล้ว นูราก็ขออาสาเป็นคนทำงานนี้เองเธอจะหาให้ได้ว่าสิ่งที่ฆ่าคนของเราไปนั้นไอตัวบ้านั่นมันคืออะไรกันแน่ท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยยอมตกลงแล้วแต่งตั้งให้นูราสืบหาความจริงในเรื่องนี้ให้ได้พอเดินออกมาจากห้องอันเดียดก็บอกว่าเราต้องรีบไปหุบเขาเลยชามีชาวบ้านสองคนเพิ่งโดนทำลายบ้านไปหยกโยกไม่กี่นาทีต่อมานูรากับอันเดียที่นั่งเฮลิคอปเตอร์มาดูที่เกิดเหตุทั้งสองคนก็ได้เจอกับผู้กองคริสเขาเข้ามาบอกว่าร่องรอยของสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันอยู่ห่างจากที่นี่ไปประมาณสองไมล์จากนั้นนูราก็เข้าไปคุยกับคุณตาและคุณยายเพื่อถามว่าทั้งสองคนได้เห็นอะไรบ้างหรือเปล่าคุณตาก็บอกว่าเราไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างเพราะเราหลบอยู่ในชั้นใต้ดินแต่คุณยายก็บอกว่าฉันได้ยินมันร้องเพลงด้วยเจ้าสิ่งมีชีวิตนั้นมันสามารถร้องเพลงได้แล้วเหมือนกับว่ามันกำลังเศร้าเสียใจอยู่ด้วยหลังจากคุยกับคุณตาและคุณยายเสร็จนูราก็ลองลงไปเช็ครอยเท้าของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ปรากฏว่าเท้าของมันก็ใหญ่กว่าคนทั่วไปตั้งหลายสิบเท่าและทางเดียวที่จะหามันเจอได้คงต้องไปดูจุดสุดท้ายที่รอยเท้าของมันได้หายไป ฉากต่อมาผู้กองคริสก็ได้พาทั้งคู่นั่งเครื่องบินเพื่อตามไปดูรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตปริศนาปรากฏว่ารอยเท้าของมันก็ได้หายไปจริงๆด้วยแถมเครื่องสแกนความร้อนก็ยังหาเป้าหมายไม่เจอเหมือนกับว่ามันหายไปดื้อๆนูราที่พยายามจะไม่นึกถึงเรื่องที่พ่อเคยเล่าให้ฟังสมัยเด็กแต่ไม่ว่าจะคิดยังไงนูราก็ไม่สามารถทิ้งความคิดนี้ไปได้เลยด้วยเหตุผลที่กล่าวมานูราก็เลยต้องมาหาพ่อของเธอที่ทั้งสองคนนั้นไม่ได้เจอกันมานานมากๆพอทั้งสองพ่อลูกมาเจอกันผู้เป็นพ่ออย่างทูบิอัสถึงกับชักปืนออกมาเพราะปกติแล้วที่นี่ไม่มีใครอยู่หรอกนอกจากเขาแต่พอเห็นว่าเป็นลูกสาวตัวเองทูบิอัสจึงยอมลดปืนลงพอเข้ามาในบ้านทูบิอัสมีข้อมูลสำคัญมากเขาเล่าย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เคยมีกลุ่มทหารพยายามสร้างทางรถไฟลอดใต้อุโมงค์ทว่าพวกทหารกลับตายเกลี้ยงไม่มีเหลือเลยสักคนซึ่งนี่นับว่าเป็นตำนานที่ลึกลับเป็นอย่างมากนูราที่ยืนฟังอยู่ด้วยก็บอกว่ามันไม่ใช่ตำนานแล้วล่ะพ่อวันนี้มีบางอย่างออกมาจากภูเขาพูดจบนูราก็เปิดคลิปวิดีโอให้พ่อดูทูบีอัสพอได้เห็นคลิปของเจ้าตัวประหลาดสิ่งที่เขาคิดได้อย่างเดียวมันก็คือโทเจ้าสิ่งนี้คือโทอย่างแน่นอนย้อนกลับไปประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนนอร์เวย์ของเราเคยมีโทเดินอยู่เต็มหุบเขาไปหมดนูราที่อุตส่าห์ยืนฟังก็พยายามเถียงว่าโทไม่มีอยู่จริงไม่งั้นทำไมเราไม่เคยเจอฟอสซิลของมันมาก่อนเลยพ่อทูบิอัสก็แย้งว่า มันมีกลุ่มคนที่พยายามปิดบังเรื่องนี้อยู่ด้วยแล้วตัวของพ่อเองนั้นก็ใกล้จะคลี่คลายความลับของโทได้แล้วอีกต่างหากพวกนิยายต่างๆนานารวมถึงนิทานสมัยเด็กหนังสือพวกนั้นเขียนขึ้นมาเพื่อหลอกประชาชนพวกมันต้องการหลอกให้เราคิดว่าโทนั้นเป็นเรื่องตลกเพื่อเป็นการกลบเกลื่อนความจริงว่าโทมีชีวิตอยู่บนโลกแต่ไม่ว่าโทบิอัสจะพูดไปยังไงนูราผู้เป็นลูกเธอก็ไม่ยอมเชื่อโทบิอัสผู้เป็นพ่อก็เลยขออาสาไปที่หุบเขานั้นเองเพื่อพิสูจน์ให้ลูกได้เห็นไปเลยว่าโทรนั้นมีอยู่จริง ฉากต่อมาตัดมายังที่บนเทือกเขาณจุดสุดท้ายที่รอยเท้าของสิ่งมีชีวิตปริศนาได้หายไปทูบิอาที่ลงมาจากเครื่องบินก็เกิดความสงสัยทันทีเพราะเขาจำได้ชัดเจนว่าหุบเขาแถวนี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยสักนิดปกติแล้วตรงนี้ไม่เคยมีก้อนหินอะไรแบบนี้เลยสักก่อนส่วนนูราที่ยังคงไม่เชื่อพ่อเธอก็เอาแต่พูดว่าเรื่องของโทมันไม่มีอยู่จริงพ่อเลิกเอานิทานนั้นมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แล้วล่ะระหว่างเถียงเถียงกันอยู่นั้นจู่ๆก้อนหินด้านหลังก็เกิดสั่นไหวได้เองดวงตาขนาดยักษ์ปรากฏออกมาให้ทุกคนได้เห็นไม่นานร่างอันใหญ่โตมโหฬารของโทก็ได้ผุดขึ้นมาจากดินที่แท้โทมันใช้ก้อนหินปกคลุมตัวเองเอาไว้เพื่อเป็นการอำพรางร่างของมันนั่นเองพวกนูรากับพ่อพอได้เห็นก็ต่างรีบวิ่งกลับไปที่เฮลิคอปเตอร์ขณะเดียวกันที่ฝั่งของเจ้าหน้าที่ซีกีเธอนั้นก็ได้เปิดภาพถ่ายทอดสดจากเฮลิคอปเตอร์เพื่อให้พวกนายกรัฐมนตรีดูกลายเป็นว่าตำนานของทูบิอัสนั้นมันมีอยู่จริงๆด้วยฉากต่อมาเมื่อนูรากลับมาถึงกองทัพพ่อของเธอก็พยายามบอกพวกนายกว่ามันคือโทรแต่ด้วยการพูดจาที่ดูไม่ค่อยสุภาพรัฐมนตรีกลาโหมก็เลยไล่ให้ชายคนนี้ออกไปซะหลังจากทูบิอัสโดนลากตัวออกไปนูราก็ขอเวลานายกเพื่อศึกษามันก่อนทว่าท่านนายกก็ไม่อนุมัติเราต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารโดยด่วนที่สุดเท่ากับว่างานของนูรามันจบลงเพียงเท่านี้แหละจากนั้นนูราก็ได้เข้าไปสั่งลากับพ่องานของเราจบลงแล้วเดี๋ยวพวกทหารจะจัดการมันต่อเองทว่าทูบิอัสก็ไม่คิดแบบนั้นเพราะเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์คุกคามธรรมชาติอีกหน่อยธรรมชาติมันก็ต้องสู้กลับอย่างแน่นอนนูราพอได้ฟังที่พ่อบอกเธอนั้นก็เลยขอสู้อีกสักครั้งถึงแม้ว่าพวกรัฐมนตรีจะไม่อนุญาตแต่ถ้าเธอไม่ยอมสู้ให้สุดชาตินี้คงตายไม่หลับอย่างแน่นอนฉากต่อมาตัดมายังที่กองทัพบกนูราก็ได้เข้าไปขอร้องผู้กองคริสเพื่อขอให้เธอขึ้นรถไปดูสถานการณ์ด้วยผู้กองคริสที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับคำสั่งของนายกเท่าไหร่เขาจึงยอมให้นูราและคนที่เหลือนั่งรถมาพร้อมกันไม่นานนักพอเดินทางมาถึงหุบเขาดาเรนพวกทหารมากมายก็เริ่มตั้งขบวนรบงานนี้มีทั้งรถถังและปืนเจาะเกราะจำนวนมากส่วนนูราและทูบิอาที่คอยสังเกตการอยู่ ทั้งสองคนก็ได้ชวนกันคุยถึงเรื่องในอดีตเรื่องที่พวกเขาเคยสูญเสียแม่ไปจากชีวิตไม่นานหลังจากนั้นสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็ได้มาถึงร่างอันใหญ่โตของโทขนาดห้าสิบเมตรมันเดินฝ่าแนวชายป่าเข้ามาผู้กองคิดที่เป็นคนออกคำสั่งก็เริ่มโจมตีทันทีลูกกระสุนจำนวนมหาศาลจากปืนทุกกระบอกถูกยิงเข้าไปใส่โทตรงหน้าเต็มๆทว่าไม่ทันที่ประกายไฟจะดับลงซะด้วยซ้ำโทยักษ์ที่ร่างกายแข็งยิ่งกว่าหินผาก็สามารถต้านทานแรงระเบิดได้ทุกชนิดกลายเป็นว่าทหารทุกคนก็เลยต้องพากันวิ่งหนีตายหลายคนโดนโทรเหยียบจนเละรถถังทั้งหลายแหล่โดนทุบจนแบนส่วนนูรากับคนที่เหลือก็พากันไปหลบที่หลังต้นไม้แต่เหมือนโทรมันก็ได้กินเลือดของทหารที่นั่งสวดมนต์อยู่พอดีทำให้ทุกคนต้องรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ส่วนชายคนนั้นก็ถูกกินเข้าไปเลยทั้งตัวในจังหวะที่แต่ละคนกำลังวิ่งจู่ๆคุณพ่อทูบีอาร์ตก็ดันก้าวขาเดินเข้าไปคุยกับโทรทูบีอาร์ตพยายามปลอบให้โทใจเย็นลงก่อนซึ่งนั่นก็เหมือนจะได้ผลด้วยโทเริ่มมีท่าทีค่อยๆใจเย็นลงแต่แล้วทันใดนั้นก็ได้มีรถถังด้านหลังยิงปืนกลใส่โทไปหลายนัดทำให้เจ้าโทมันโกรธแล้วหันไปทุบรถคันนั้นจนพังพินาศแต่คนที่ซวยจริงๆดันเป็นทูบีอาร์ตเขาโดนหางของโทฟาดใส่จนตัวปลิวไปไกลหลายสิบเมตรส่วนด้านโทรพอเห็นว่าทรูบีอัสกำลังจะตายมันจึงยอมถอยไปไม่ฆ่าใครเพิ่มอีกเลยสักคนส่วนทูบีอัสที่กำลังจะสิ้นใจตายเขานั้นก็ได้พูดคำสั่งเสียสุดท้ายกับนูราบ้านพระราชาพระราชวังนูราที่ได้ฟังคำเหล่านี้ก็ไม่เข้าใจเลยสักอย่างว่าคำพวกนี้มันหมายถึงอะไรสิ่งที่นูราทำได้ตอนนี้ก็เพียงแค่นั่งร้องไห้หยดน้ำตาของคนเป็นลูกมันพรั่งพรูออกมาแบบไม่สามารถสงบลงได้เลยเช้าวันต่อมาผู้กองคริสก็ได้เข้ามาบอกว่าอีกเดี๋ยวกองทัพจะเริ่มโจมตีอีกครั้งทว่านูราก็ไม่คิดว่ามันจะได้ผลมันต้องมีวิธีอื่นสิที่จะสามารถหยุดยั้งเจ้าโทนี้ได้นั่งดูสมุดของทูบิอัสได้สักแป๊บนูราก็ได้เห็นข้อความที่พ่อเขียนเอาไว้ว่าโทมันเคยใช้ก้อนหินโยนใส่โบสถ์เพราะมันไม่ชอบเสียงระฆังของชาวคริสต์ด้วยเหตุผลที่กล่าวมานูราก็เลยเข้าไปเสนอกับนายกรัฐมนตรีให้เราใช้ระฆังในการจัดการกับโทโชคดีที่ผู้กองคริสช่วยพูดทำให้พวกกองทัพกับนายกอนุมัติใช้แผนนี้ด้วยการใช้ระฆังในการสู้กับโทไม่นานหลังจากการประชุมวางแผนกันเสร็จเจ้าหน้าที่ซีกี้ก็ได้แจ้งตำแหน่งของโทให้ทุกคนทราบปรากฏว่าตำแหน่งที่โทกำลังมุ่งหน้าไปนั้นก็คือสวนสนุกที่อยู่ใกล้หุบเขามากที่สุดสถานที่แห่งนั้นกำลังมีคนมากมายกำลังพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวแต่ความสุขเหล่านั้นก็พังลงทันทีเมื่อโทขนาดเท่าตึกเดินฝ่ากลางฝูงชนมาหยุดอยู่กลางสวนสนุกพอดีนักท่องเที่ยวทั้งหลายพอเห็นภาพตรงหน้า ก็ต่างพากันวิ่งแตกกระเจิงแต่แล้วทันใดนั้นเสียงระฆังจากโบสถ์ก็ค่อยๆดังเข้ามาใกล้ปรากฏว่าผู้กองคริสนั้นได้นำเฮลิคอปเตอร์ที่แบกระฆังโบสถ์เข้ามาด้วยซึ่งนั่นเองก็ได้ผลโทมันไม่สามารถทนฟังเสียงจากระฆังได้เพราะว่าระฆังของโบสถ์มันเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ที่โทไม่ชอบทว่าอานุภาพของเสียงมันก็ยังไม่ร้ายแรงมากนักเจ้าโทมันสามารถจับรถเขวี้ยงใส่เครื่องบินจนตกไปได้สองลำทำให้ผู้กองคริสกับนูราต้องถอยออกไปก่อนและในจังหวะที่เครื่องบินกำลังจะร่วงลงสู่พื้นปรากฏว่าโทมันก็จับเครื่องบินลำนั้นเอาไว้ได้เพราะมันไม่อยากให้คนที่อยู่ด้านล่างได้รับอันตรายไปด้วยซึ่งนั่นก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าโทมันไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใครเลยสักคนไม่นานหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายจบลงเจ้าโทยักษ์ก็ได้ถอยไปซะดื้อๆและด้วยความรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้ข่าวของโทถูกแพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกใครจะไปคิดไปฝันว่าโลกของเราจะมีสิ่งลี้ลับแบบนี้ซ่อนอยู่ด้วย ฉากต่อมาตัดมายังที่ฐานทัพนูราก็พยายามเสนอให้นายกให้เวลาเธอสักหน่อยเราต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมอยู่ๆมันถึงโผล่ขึ้นมาแล้วทำไมมันถึงพยายามเดินเข้ามาในเมืองทว่าท่านนายกก็ไม่สนใจทางเดียวคือเราต้องฆ่ามันให้ไวที่สุดนั่นคือสิ่งที่นายกกำลังจะทำส่วนนูราเธอเองก็หมดหน้าที่แล้วคงต้องกลับไปขุดดินต่อเหมือนเดิมขณะเดียวกันที่ฝั่งของอันเดียสไอหมอนี่เองก็โดนไล่ออกมาจากห้องประชุมเพราะอันเดียสไม่เห็นด้วยกับการใช้ขีปนาวุธในเมืองอันเดียสมันก็เลยงอนขอลาออกกับท่านนายกซะเลยฉากต่อมาแต่ไปยังที่โถงทางออกอันเดียสก็เข้ามาหานูราในเมื่อนายกไม่อยู่ข้างเรางานนี้คงต้องทำกันแค่สองคนแล้วล่ะตัดมาที่ฝั่งของท่านนายกเธอก็กำลังแถลงข่าวให้ทุกคนในประเทศได้รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นในข่าวไม่ใช่ special effect แต่มันคือของจริงเราจึงต้องจำเป็นอพยพคนออกจากเมืองเพื่อเปิดปฏิบัติการสูงสุดกับภัยคุกคามครั้งนี้ด้วยขณะเดียวกันด้านอันเดียสและนูราระหว่างนั่งรถออกไปจากเมืองนูราก็ได้เห็นชื่อของใครบางคนในสมุดของพ่อชื่อนั้นมีนามว่าซินดิ้งอันเดียสพอได้ยินชื่อนี้ก็เลยถามว่าใช่ริก้าซินดิ้งหรือเปล่าเขาเป็นสมุหาพระราชวังผมเคยเจอเขาในวังบ่อยๆนูราพอได้ยินก็เลยนึกถึงคำสั่งเสียสุดท้ายของพ่อถ้อยคำที่พ่อพูดก่อนตายว่าพระราชวังราชาด้วยคำใบ้ที่ได้เจอนูราก็รู้ทันทีว่าเราต้องไปที่พระราชวังฉากต่อมาเมื่ออันเดียสได้ขับรถถึงที่รั้วของพระราชวังพวกทหารก็พยายามไล่ให้ทั้งสองคนกลับไปซะ แต่ไม่นานนักชายแก่ที่ชื่อว่าซินดิงก็เดินออกมาบอกให้ทุกคนลดปืนลงก่อนซินดิงคิดอยู่แล้วว่าต้องมีใครสักคนมาที่นี่หลังจากที่ทั้งโลกได้เห็นโทผุดขึ้นมาจากดินแถมคนที่มาก็ดันเป็นลูกของทูบิอัสอีกด้วยพอเข้ามาในพระราชวังปรากฏว่าซินดิ้งกับทูบิอัสนั้นทั้งสองคนก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวระหว่างเดินไปคุยไปซินดิ้งก็คอยบอกว่าสิ่งที่ทั้งคู่กำลังจะได้เห็นมีแค่คนไม่ถึงสิบคนในประเทศรู้ด้วยซ้ำนูราที่ตั้งใจฟังอย่างดีก็คอยมองดูรอบๆไปด้วยเส้นทางที่ซินดิ้งพามานั้นค่อยๆทอดตัวลงไปยังชั้นใต้ดินกลิ่นอับชื้นมากมายถาโถมเข้าใส่ทั้งคู่ส่วนซินดิ้งที่เดินนำอยู่ก็บอกว่าสถานที่แห่งนี้เคยเกือบโดนค้นพบมาก่อนแล้วเมื่อสิบสองปีก่อนใช่แล้วล่ะคนคนนั้นก็คือทูบิอัสเองนั่นแหละเขาเกือบจะได้เห็นห้องนี้แล้วด้วยเหมือนกันไม่พูดพร่ำทำเพลงซินดิ้งเดินไปเปิดไฟสปอตไลท์ที่ตั้งอยู่รอบห้องภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็เล่นทำเอานูร่าและอันเดียสถึงกับช็อกสถานที่แห่งนี้มีแต่กระดูกของโทกองเป็นพเนินอันเดียที่กำลังตกตะลึงอยู่ก็เลยถามออกไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ซินดิ้งก็เลยยอมบอกตามความจริงว่าครั้งสมัยก่อนที่พระราชาต้องการเปลี่ยนนอร์เวย์ให้เป็นประเทศแห่งศาสนาคริสต์เขาต้องการล้างบางทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคต่อหลักคำสอนของศาสนาและโทก็เป็นหนึ่งในนั้นพวกมันทุกตนถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมแต่มีหนึ่งตัวที่ถูกจับไปขังในหุบเขามันติดอยู่ในนั้นมาตั้งหลายร้อยปีกระทั่งมีการขุดเจาะอุโมงค์ทำให้คุกที่คุมขังโทตนนั้นได้ถูกเปิดขึ้นมานูราที่ได้ฟังถ้อยคำที่ซินดิ้งบอกเธอก็มั่นใจทันทีว่าสาเหตุที่โทตัวนั้นพยายามจะเข้ามาในเมืองนั่นก็เพราะมันต้องการมาที่นี่พูดไปพูดมานูราก็ลองส่องไฟฉาย ยู วี ลงไปที่กระดูกของโทรปรากฏว่าทันทีที่กระดูกโดนแสง ยู วี กระดูกพวกนี้มันก็ค่อยๆผุกร่อนไปทีละน้อยนั่นเท่ากับว่าโทไม่สามารถโดนแสงอาทิตย์จัดๆได้อันเดียสพอได้ฟังแบบนี้ก็บอกว่าไม่น่าจะใช่นะเพราะเราก็ได้เห็นแล้วว่าตอนกลางวันโทรมันสามารถเดินออกมาได้แต่นูราก็เถียงกลับไปว่าไม่ใช่เพราะทุกครั้งที่มันโผล่ออกมาแสงอาทิตย์มันไม่เคยส่องลงมาตรงๆเลยสักครั้งโทรมันจะออกมาเฉพาะตอนช่วงเวลาที่มีเมฆมากๆหรือตอนกลางคืนเพื่อความปลอดภัยแสดงว่าถ้าเราอยากจัดการโทรตัวนี้ให้ได้พวกเราก็ต้องไปหาดวงอาทิตย์จำลองมาสู้กับมันแต่การจะทำแบบนั้นได้สำเร็จนูราเธอต้องพึ่งผู้กองครีสเพื่อขอร้องให้ผู้กองไปหารถลำแสง ยู วี มาให้ได้มากที่สุดขณะเดียวกันที่ฝั่งของนายกรัฐมนตรีตอนนี้พวกทหารก็ไม่สามารถต้านโทเอาไว้ได้นายกจึงสั่งให้เครื่องบินรบเตรียมทิ้งระเบิดทันทีกลับมาที่ฝั่งของนูราเธอได้นัดกับผู้กองครีสให้ไปเจอที่ลานกว้างนอกตัวเมืองหลังจากตกลงแผนกันเสร็จนูราก็รีบพาทหารของราชวงศ์ลงไปช่วยกันยกหัวกะโหลกของโทรขึ้นมาบนรถกระบะ ส่วนอันเดียที่กำลังคุยโทรศัพท์กับซีกี้เขาก็ขอให้ซีกี้ช่วยแฮกระบบของขีปนาวุธเธอช่วยทำอะไรสักอย่างไม่ให้เครื่องบินสามารถทิ้งระเบิดลงมาใส่เราทีตัดมาที่ฝั่งของผู้กองครีสเขาก็กำลังเร่งติดตั้งรถลำแสง ยู วี ตามที่นูร่าได้บอกเอาไว้ ฉากต่อมาหลังจากนูร่าและอันเดียได้หัวกะโหลกของโทมาแล้วทั้งสองคนก็ได้ขับรถไปรอที่หน้าพระราชวังส่วนด้านซีกี้ที่ทำการแฮกระบบของเครื่องบินได้สำเร็จเธอก็สามารถปิดหน้าจอของเครื่องบินลงได้ทำให้ซีกี้สามารถยื้อเวลาการระเบิดออกไปได้อีกสักพักหนึ่งขณะเดียวกันนูร่าและอันเดียทั้งสองที่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับโทนูร่าก็ได้ขี่รถมุดผ่านขาของมันไปจากนั้นอันเดียก็ได้เปิดผ้าคลุมหัวกะโหลกออกเจ้าโทพอเห็นหัวของเพื่อนตัวเองที่ตายไปแล้วตัวของมันก็ได้ร้องคำรามแล้ววิ่งตามไล่ใส่ทันทีนูร่าไม่รอช้ารีบเหยียบคันเร่งสุดตัวเพื่อรีบเร่งไปหาผู้กองคริสให้ไวที่สุดส่วนด้านผู้กองคริสที่กำลังเร่งเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเขาก็คอยพูดปลุกระดมให้ทุกคนสู้อย่างสุดชีวิตเราต้องสู้จนกว่าชีวิตของเราจะหาไม่ กลับมาที่ฝั่งของนูราหลังจากขับรถขึ้นไปบนสะพานไอหัวกะโหลกท้ายรถมันก็ดันกลิ้งตกลงไปบนถนนพอโทรยักษ์มันหยิบขึ้นมาดูความเศร้าใจของมันก็ได้ส่งเสียงร้องออกมาอย่างน่าสงสารความโกรธแค้นที่สับสนมานานหลายร้อยปีมันถูกระเบิดออกมาบัดนี้แหละเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวคือรถกระบะคันที่อยู่ตรงหน้านูราเกียร์อารีบเหยียบคันเร่งถอยหลังหนีอีกครั้งเมื่อได้ความเร็วที่มากพอนูราก็รีบหักรถกลับไปเดินหน้ารถเต็มกำลังขณะเดียวกันที่ฝั่งของซีกีตอนนี้เธอก็โดนรัฐมนตรีกลาโหมจับได้ทำให้เครื่องบินรบสามารถกลับมาใช้งานได้อีกรอบส่วนด้านนูรากับอันเดียที่ขับรถมาถึงลานกว้างได้สำเร็จทั้งสองคนก็สามารถล่อมันไปอยู่ใจกลางของลานกว้างที่ผู้กองคริสได้แจ้งเอาไว้หลังจากทั้งคู่กระโดดลงมาจากรถที่เพิ่งโดนเหยียบแบนผู้กองคริสที่เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วก็รีบยกคัดเอาขึ้นเพื่อเปิดแสง ยู วี ส่องใส่ตัวของโทรวินาทีเดียวกันที่บนท้องฟ้าเครื่องบินรบที่กลับมาใช้งานได้แล้วก็กำลังทิ้งบอมลงมาแต่พอนักบินเห็นว่ามีพลเรือนอยู่ด้วยเขาจึงขอยกเลิกภารกิจทว่ารัฐมนตรีกลาโหมก็บอกให้ทิ้งระเบิดไปซะทิ้งไปเลยไม่ต้องสนแล้วว่าใครจะตายซีกีที่ยืนฟังอยู่ก็เลยทนไม่ไหวเธอง้างหมัดขวาต่อยเข้าเบ้าตาของรัฐมนตรีจนหัวทิ่มกลายเป็นว่าภารกิจทิ้งระเบิดก็ถูกยกเลิกออกไปส่วนเจ้าโทรพอโดนแสงรังสี ยู วี สาดใส่ทั้งลำตัวร่างกายของมันก็เริ่มผุกร่อนไปทีละน้อยความตายที่มันกลัวกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆนูร่าพอเห็นว่ามันกำลังจะตายเธอจึงรีบวิ่งไปปิดสวิตช์ไฟเพราะขืนทำแบบนี้มันได้ตายแน่ๆจากนั้นนูร่าก็เข้าไปตะโกนบอกให้มันกลับไปซะ ขอร้องแหละให้กลับไปที่เทือกเขาเร็วเข้า ขืนอยู่นี่ต่อแกตายแน่ๆ แต่เหมือนคำเตือนของนูราก็สายเกินไป เพราะตอนนี้ดวงอาทิตย์ดวงใหม่กำลังจะขึ้นพอดี แสงแดดความเข้มข้นสูงยิ่งกว่าก่อนหน้า ได้สาดเข้าใส่ร่างกายของโทยักษ์เต็มๆ เจ้าโทยักษ์ที่ไม่อาจสู้แสงดวงอาทิตย์ได้ ก็เลยถูกย่อยสลายล้มหน้าทิ่มลงกับพื้น นูราที่ได้เห็นถึงกับร้องไห้ออกมา นับเป็นความยินดีที่น่าปวดใจเหลือเกิน ความยินดีที่ต้องมาเห็นสิ่งมีชีวิตในตำนานล้มตายลงต่อหน้า หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างคลี่คลายลง พวกนายกรัฐมนตรีก็ได้พากันมาดูซากของโทยักษ์ ซึ่งต่อไปนี้สถานที่แห่งนี้คงเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศได้อย่างดี ส่วนอันเดียที่กำลังไปส่งนูรา เขาก็ได้ตั้งคำถามออกไปว่า เป็นไปได้ไหม ว่ายังมีพวกโทโดนขังอยู่ที่ใต้ดิน นูราที่ได้ฟังก็ทำได้เพียงแค่ยิ้มออกมา แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่องณหุบเขายากิน ปรากฏว่าคำพูดของอันเดียก็ดันเป็นจริงซะได้ เมื่อจู่ๆดันเกิดแรงสั่นสะเทือน ที่มาพร้อมกับเสียงร้องคำรามของโทอีกตัว แล้วหนังก็ได้ตัดจบไปทั้งอย่างนี้เลย แล้วเรื่องราวของโทร ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ